นี้วันที่ 7 พฤษภาคม 67 เป็นวันที่พิมพ์ขึ้น วอร์ดวันแรกนะคะ กับการไปลาวเช้าตอน 6 โมงตรง <laughs> ไปดูกันเถอะว่าวันนี้จะเป็นยังไงกลับมานะคะ เป็นครั้งแรกที่เห็นปราจีนฝนตกค่ะทุกคน นี่เราจะเดินไปตึก ศัลยกรรมนะคะ เราจะไปสแกนนิ้วกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปติดนิ้ว แล้วก็ค่อยไปเข้าเวรที่ชั้น3นะคะ ชั้น2นะคะ
บันทึกสำเร็จค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหขยับเปียก เริ่มต้นทำงานมาเลย
เริ่มต้นทำงานวันแรกตอนนี้เราอยู่ที่ OPD นะคะ เรารออาจารย์มานะคะ
ขอกระบวนการที่หาได้ทุกคำตอบ
เราต้องเตรียมตัวนะคะในการหาแอป
มันมีแค่
โหลด
อันนี้มันมีแค่โค้ดลงกับโค้ดดีป่ะ
โตเกียวไกด์ไลน์ นี่คือข้าวมื้อแรกของเรานะคะ
ใช่ไหม
ที่เราดูวันนี้
ใช่แหละ
ว่าอะไรหรอ
แผนอันนี้ surgery ปุ๊บเดี๋ยว
ตอนเช้าเราก็ต้องทำแผนอีกอยู่ดีว่าไม่เกี่ยว
จบแล้วค่ะวันนี้กรูจบที่เวลา 1:50 นะคะ วันนี้เรา สุดยอดไปเลย วันแรกของการขึ้น ว้าวเย้ ไปพักกันเถอะ วันที่ ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งราวเช้าเสร็จนะคะ เป็นเวลา 9 โมงนะคะ กำลังจะไป
เราจะต้องไปทำ
OR ต่อนะคะ
OR
วันนี้เรามี เคสผ่า เอ้ย ส่องกล้องเฉยๆค่ะ
ใช่แต่มีคนบอกว่าเราทำหมด4K นะ
อ๋อ 4 เคสจริง เจอกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา จะทุ่มแล้ว 1 ทุ่ม 6:54 เรารอเข้าห้องผ่าตัดนะคะ บวกแล้วเบี้ยว
คือมันไม่ใช่หน้าเฉยๆแต่มันก็แบบ นี่ก็เลยแต่วันนี้เลิกทุ่มครึ่งเลยเหรอ กูอยาก
เย้ เรียนจบแล้วค่ะ เราจะไปใส่ชุด OR ต่อค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:57 น.นะคะ เรากำลังจะกลับขึ้นไปที่วอร์ดเพื่อไปแบ่งเคสกันใหม่นะคะ เพราะว่าอะไรมีเคสเข้ามาใหม่
เพราะว่าอาจารย์เพิ่มชื่ออาจารย์มา
อ๋อ มีอาจารย์เพิ่ม
ก็เลยต้องแบ่งด้วย
ก็เลยต้องแบ่งเคสตามสายใหม่ <laughs> ตอนนี้ สองทุ่มห้าสิบห้า แล้วนะคะ เราเสร็จแล้ว กำลังกลับหอแล้วนะคะ มืดๆอ่ะ เช้าวันพฤหัส เย้ วันนี้สายนิดหน่อย ไม่สายหรอก 6 โมงค่ะ Let's go เลิกแล้ว เย้ เวรวันแรก ของการ เป็นน้องหมอปี 4 เรารับมาทั้งหมด 3 เคสนะคะ รีวิว วันนี้นะคะ
เดี๋ยวมันจะแบบ สถาน
วันเท่าไหร่วะ วันหยุดนะคะ วันเสาร์แล้ว เซเว่นที่เรารักนะคะ
หืมถ่ายพี่เหรอ
ใช่
มีความสุขเนาะเสร็จแล้ววันหยุด
สวัสดีจ้า เราลอกคราบแล้วจ้า โอ้ มันหลุด มันหลุด วันนี้เรามาช้อปปิ้งแทนนะคะ มันคือพรเดลิง อย่างแรกมาแล้วเป็ด วันอาทิตย์แล้วจ้า สวัสดีวันอาทิตย์ตอนเช้า วันนี้ตื่นเช้ามาพร้อมกับคนไข้ที่ดิสชาร์จแล้ว เฮ้ยสุดยอดดูแลเขาตั้งแต่วันแรกหลังผ่าตัด วันนี้กลับบ้านแล้ว ดีใจ 7 โมง 7 โมงกว่าๆเรามาอีกตึกหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็มีทำแผลที่ตึกนี้เหมือนกัน ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า เที่ยงคืนเหมือนเดิม
Conference แรกของทีมครับ
แล้วก็ conference เดียวของสัน
วันนี้เป็นวันหยุดมาฆะนะคะ ส่วนเราก็อยู่เวรผ่าตัดนะคะ นี่คือชุดของพิมพ์ที่ใส่ไว้ข้างใน ที่จริงมันไม่ได้